The Truth เจาะลึกจริง
อานนท์หลอนหนักกุข่าวมีคนรอจัดการแกนนำถ้าไม่ให้ประกันตัวจะก่อม็อบทันทีด้านเพนกวินปลุกมวลชนรวมตัวที่สภ.คลองหลวง จากกรณีที่นายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือว่าเสี่ยโป้ค่ะได้โดนจับในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันโฆษณาชักชวนทั้งทางตรงและทางอ้อมให้ผู้อื่นได้เล่นการพนันตามพรบการพนันและความผิดตามพรบฟอกเงินโดยจับได้คาบ้านพักเลขที่ 60/23-27 ถนนเพชรเกษมซอย 44 แขวงบางหว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครโดยยึดของกลางได้ร่วม 18 รายการมูลค่ารวม 16 ล้านบาทอาทิรถสปอร์ตปอร์เช่ คาเรราสีเทาทะเบียน 8 กจ 88 กรุงเทพมหานครเงินสดจำนวน 2,700,000 บาทอาวุธปืนขนาด 9 มม.และกระสุน 11 นัดสมุดบัญชีธนาคาร 65 เล่มโทรศัพท์มือถือ 39 เครื่องและเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะล่าสุดนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินแกนนำกลุ่มคณะราษฎรก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่จะมีการถูกฝากขังในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้โดยระบุข้อความค่ะว่าอาจมีการฝากขังในวันพรุ่งนี้โดยในวันพรุ่งนี้ตนกับเพื่อนนักศึกษาร่วม 10 คนมีกำหนดต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจากกรณีชุมนุมเซฟนิวมท.ซึ่งพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบตำรวจสลายม็อบเจ้าเก่าเจ้าประจำก็แอบเปรยๆว่าอาจมีการฝากขังซึ่งสอดคล้องกับข่าวจากวงทนายความว่ามีความพยายามจะเอานักศึกษาและประชาชนที่เคลื่อนไหวเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เข้าเรือนจำให้หมดภายในเดือนมีนาคมนี้โดยนายเพนกวินก็บอกเขาว่าตนเองไม่ได้มีความหวาดกลัวใดๆเพราะก็เคยเข้าเรือนจำมาแล้วครั้งหนึ่งและก่อนหน้านี้ก็เคยถูกคนจากรัฐขู่ทำร้ายมาหลายรอบอย่างที่เคยเขียนจดหมายออกมาจากเรือนจำตนเสียสละอะไรก็ได้เพื่อเป้าหมายที่เราต่อสู้ก็คือให้แผ่นดินเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงตนไม่กลัวอะไรกลัวแต่การต่อสู้จะเงียบงันแต่วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าคบไฟแห่งความตื่นรู้และความกล้าหาญได้ถูกจุดขึ้นแล้วทั่วทั้งแผ่นดินคนที่ตื่นขึ้นมาจะได้เห็นแสงสว่างแล้วย่อมจะไม่กลับไปหลับหูหลับตาอยู่กับความมืดมิดอีกไม่ว่าพวกตนจะอยู่แห่งใดหรือจะมีพวกตนหรือไม่ตนเชื่อว่าการต่อสู้ของประชาชนจะดำเนินต่อไปเรามาไกลเกินกว่าจะกลับไปนับหนึ่งแล้วเราจะไม่หันหลังกลับอีกต่อไปดังนั้นในวันพรุ่งนี้หากใครที่พอสะดวกก็ขอเชิญมาพบปะพูดคุยกันก่อนพวกตนจะเข้าไปสถานีตำรวจณสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเวลา 10 นาฬิกาตรงและหากตนไม่ได้กลับออกมาเชื่อว่าเพื่อนนักศึกษาและพี่น้องประชาชนจะยังคงต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปสู้เพื่อความเป็นไทยดีกว่ายอมเป็นทาสพร้อมโพสต์ข้อความต่อค่ะว่าผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงหลุดปากออกมาว่าจะมีการส่งตัวฝากขัง ทางด้านของนายภานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง ก็ได้โพสต์ภาพบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง พร้อมกับระบุข้อความด้วยค่ะว่า พรุ่งนี้ขออนุญาตทดสอบรั้วว่าตำรวจใช้ภาษีประชาชนสร้างรั้วที่ได้มาตรฐานหรือไม่ ขณะที่ทางด้านของนายอานนท์นำภาแกนนำกลุ่มคณะราษฎร ก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่เสี่ยโป้ถูกจับว่าจะมีการจัดการแกนนำกลุ่มนักศึกษา โดยระบุข้อความเขาว่าลือกันไปถึงขนาดส่งเสี่ยโป้เข้าคุกไปรอจัดการนักศึกษา นี่มันจะนิยายเกินไปมั้ง ตำรวจอาจฝากขังนักศึกษา ลองจับตากันว่าจะยังไง ทั้งนี้ค่ะนายอานนท์ก็ยังโพสต์ต่อไปอีกค่ะว่า ถ้าตำรวจฝากขังเพื่อนเราแล้วศาลไม่ให้ประกัน ก็เริ่มต้นม็อบอย่างเป็นทางการ สถานที่และเวลาติดตามที่เพจเครือข่ายราษฎร นอกจากนี้ค่ะ นายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้ หัวหน้ากลุ่มกาดวีวอลันเทียหรือว่าวีโวก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ถูกหมายเรียกเกี่ยวกับคดีธงแดง โดยได้ระบุข้อความในโพสต์ค่ะว่า ประเด็นคือมีเรื่องแปลกอย่างคือ พรุ่งนี้ทราบจากทนายความว่าผมมีรายชื่อผู้ต้องหาคดีธงแดงที่สภ.คลองหลวงให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเวลา 10 นาฬิกา แต่จนวันนี้ก็ยังไม่เห็นหมายเรียกจากตำรวจ ประเด็นต่อมาผมเข้าพบอัยการแขวงพระนครใต้ นัดส่งตัววันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และอัยการก็นัดมาพบอีกครั้งวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ผมก็ตกลงรับไปนัดมา เพราะดูตารางแล้วไม่มีนัดที่ไหนแต่เรื่องไม่จบ หลังจากนั้นพอกลับมาถึงบ้าน อัยการโทรตามให้แก้ไขนัดหมาย จากวันที่ 6 เป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เนื่องจากเจ้าหน้าที่อัยการลืมดูปฏิทินว่ามันตรงกับวันเสาร์ เลยขอเลื่อนมาเป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์แทน ซึ่งผมดูแล้วว่าติดรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.คลองหลวงตามทนายแจ้ง ผมจึงบอกเจ้าหน้าที่อัยการว่าผมไม่มั่นใจว่าจะกลับมาพบอัยการทันไหม เนื่องจากไปรับทราบข้อหาที่คลองหลวงถ้าทันจะกลับมา และถ้าเป็นไปได้เลื่อนไปวันอื่นจะขยับเข้า หรือขยับออกก็ได้ แต่อัยการบอกไม่ได้ต้องวันที่ 5 เท่านั้น ผมจึงบอกตามตรงว่าผมแยกร่างไม่ได้ ทันก็คือทัน ไม่ทันก็คือไม่ทัน ตามนั้น ก็เห็นได้ชัดๆค่ะว่าในครั้งนี้แกนนำเนี่ยต้องการปลุกระดมมวลชนให้ออกมารวมตัวชุมนุมกันอีกครั้ง
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย